จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยกันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่เคารพครับ กระผมนายสุริยาบุตรจินดา หัวหน้าสำนักงานจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ท่านชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้ให้กระผมได้มาพบกับท่านในรายการ ผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลราชธานี ซึ่งตรงกับวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ในวันนี้กระผมขออนุญาตนำประวัติความเป็นมาของวันแม่แห่งชาติ มาเล่าให้ชาวจังหวัดอุบลราชธานีได้รับทราบครับ งานวันแม่แห่งชาติในประเทศไทยจัดต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายปีติดต่อกัน โดยกระทรวงสาธารณสุขจัดขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ณ สวนอัมพร แต่หลังจากนั้นต้องงดการจัดไปหลายปี เนื่องจากสถานการณ์สงครามโลกครั้งที่สอง ต่อมารัฐบาลได้เปลี่ยนกำหนดการจัดงานวันแม่ให้ไปจัดในวันที่ สิบห้า เมษายน โดยเริ่มใช้ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ก่อนที่จะยกเลิกไป แล้วก็มีการจัดขึ้นใหม่อีกครั้ง โดยสมาคมครูคาทอลิกแห่งประเทศไทย ในวันที่ สี่ ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้า ร้อยสิบห้า เรียกได้ว่างานวันแม่ไม่ได้ถูกจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงแรกเนื่องจากเหตุผลหลายประการ จนกระทั่งคณะกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้กำหนดจัดงานวันแม่ขึ้นใหม่ อีกครั้งกำหนดให้เป็นวันที่ สิบสอง สิงหาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้เป็นวันแม่แห่งชาติของประเทศไทยเริ่มต้นตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า มาจนถึงปัจจุบัน และกำหนดให้ดอกไม้ สัญลักษณ์ของวันแม่คือดอกมะลิ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ดอกไม้ สัญลักษณ์ของวันแม่ มะลิ ถูกใช้เป็นดอกไม้ประจำวันแม่ด้วยเพราะกลิ่นหอม เป็นเอกลักษณ์และเป็นดอกไม้ที่มีสีขาว เปรียบได้กับความรักบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูก ดอกมะลิสื่อรักวันแม่ คนไทยนิยมนำดอกมะลิมาร้อย เป็นมาลัยเพื่อบูชาพระ ด้วยความ ที่มีดอกสีขาวบริสุทธิ์ เปรียบเสมือนความรักอันบริสุทธิ์ ที่ปราศจากข้อแม้และเงื่อนไขขณะที่ดอกมะลิ ก็ยังมีกลิ่นหอมที่ยาวนานอีกทั้ง ยังออกดอกได้ตลอดทั้งปี เปรียบได้กับความห่วงใยของแม่ ที่มีต่อลูกไม่มีวันเสื่อมคลาย สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน คำขวัญวันแม่แห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก รักของแม่หนักแน่นกว่าหินผา และอ่อนนุ่มเกินกว่าผืนผ้าไหม อบอุ่นอ่อนโยนกว่าสิ่งใด ลูกทำดีด้วยใจ ประกาศรัก จังหวัดได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแจ้งให้อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดดำเนินการ ตามความเหมาะสม และสมพระเกียรติ หนึ่ง จัดตั้งโต๊ะหมู่บูชา ประดิษฐาน พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมเครื่องราชสักการะ บริเวณอาคารสำนักงาน และ จัดตกแต่งสถานที่ประดับพระฉายาลักษณ์ ประดับธงชาติคู่กับธงอักษรพระนามาภิไธยสกประดับผ้าระบายสีฟ้าร่วมกับผ้าระบายสีขาว บริเวณรั้วอาคารสำนักงาน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งประดับไฟ บริเวณอาคารสำนักงานให้สวยงาม ในเวลาที่เห็นสมควร สอง จัดทำคำถวายพระพรชัยมงคล และสมุดลงนามถวายพระพรชัยมงคล อิเล็กทรอนิกส์ลงบนหน้าหลักของเว็บไซต์ของอำเภอ รวมทั้งเชิญชวนบุคลากรในสังกัดร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม จัดพิธีการในวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ว่าการอำเภอ หรือสถานที่ที่เหมาะสม โดยมีนายอำเภอเป็นประธาน เวลา เจ็ดนาฬิกา จัดพิธีทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล เวลา สิบแปดนาฬิกา จัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที พิธีจุดเทียน ถวายพระพรชัยมงคล ในส่วนของอำเภอเมืองอุบลราชธานีให้เข้าร่วมกับจังหวัด สี่ จัดกิจกรรม จิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์อำนวยการและขับเคลื่อนงานจิตอาสากระทรวงมหาดไทย ได้มีหนังสือแจ้งมาในพื้นที่ ให้ดำเนินการ ในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีในพิธีทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล ณ หอประชุมโดมใหญ่วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี เริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา พระสงฆ์และสามเณรจำนวน เก้าสิบสอง รูปเดินทางถึงสถานที่จัดพิธี หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชน เข้านั่งประจำพิธี ในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเดินทางถึงสถานที่ จัดพิธีและเข้านั่งประจำที่นั่ง พระสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์จำนวน สิบ รูป ขึ้นนั่งอาสน์ ในพิธีสงฆ์เสร็จ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี กราบนมัสการพระรัตนตรัย หน้าโต๊ะหมู่บูชา นำถวายความเคารพ หน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมผู้เข้าร่วมพิธี ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร พระสงฆ์และสามเณร รับบิณฑบาต และจะมีพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล ต่อเนื่อง ณ หอประชุมโดมใหญ่วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี ส่วนในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมจังหวัดอุบลราชธานีในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ผู้เข้าร่วมพิธีเดินทางถึงบริเวณพิธีลงทะเบียนจัดลำดับการถวายเครื่องราชสักการะผ่านพุ่มทองพุ่มเงิน เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเดินทางถึงพิธี ถวายความเคารพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วางพุ่มทองพุ่มเงิน ถวายธูปเทียนแพเปิดกรวยกระทงดอกไม้ ถวายคำนับพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จุดเทียนมหามงคล กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล และกล่าวนำผู้ร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล ดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ผู้ว่าราชการจังหวัดรับมอบโคมเทียน ผู้เข้าร่วมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนำร้องเพลงสดุดี พระแม่ไทยสองจบ กล่าวนำทรงพระเจริญสามครั้ง โดยท่านประธานเป็นผู้กล่าวนำผู้เข้าร่วมพิธีกล่าวตามประธาน วันนี้หมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ ความละเอียดอ่อน ประณีต และความชำนาญในการต่อลวดลาย วิจิตรบรรจง เทียนแกะพิมพ์นับล้านชิ้น ร้อยเรื่องราวพุทธชาดก ปรากฏสู่สายตาชาวโลกอย่างสง่างาม เทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือน หกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดพระธาตุหนองบัวอุบลราชธานี จัดแสดงต้นเทียนประเภทต่างๆ ให้ยนต์อย่างใกล้ชิด และทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ มีตลาดแลง สินค้าชุมชน การแสดงแสงเสียง และดนตรีในสวน เทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี